สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone นะครับช่อง Hearthstone Indie นี่นะครับและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์พิเศษของเรานะครับ10 อันดับการ์ดตำนานน่าคราฟนะครับในโหมดมาตรฐานนะครับอัปเดตเดือนธันวาคมนะครับปี 2023 นั่นเองนะครับในการจัดอันดับนี้นะครับเป็นอันดับที่พี่นะครับจัดตามประสบการณ์ที่พี่เล่นเองนะครับความเก่งของการ์ดนะครับ meta ปัจจุบันนะครับการให้คะแนนนะครับจะเรียงตามความสามารถของการ์ดเนาะความเก่งของการ์ดแล้วก็ deck ที่มันอยู่นะครับแล้วก็ความหลากหลายนะครับในการเล่นนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะ craft การ์ดนะครับตาม list นี้นะครับก็อยากให้มั่นใจสักนิดนึงนะครับว่าเรามี deck ที่เราพร้อมจะเล่นอยู่แล้วนะครับแค่ craft การ์ดใบนี้มาเราก็เล่นได้เลยนะครับอย่าแค่ craft เพราะว่ามันเก่งแต่ไม่มี deck เล่นนะครับเสียดาย dust มากๆนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลย อันดับ 10 นะครับ The Odin Prime Signet นะครับการ์ดตำนาน Warrior สุดแกร่งนะครับจากชุดไททันนะครับจ่าย 8 ได้ 88 เนาะคำรามสู้ศึก จากนี้ไปจนจบเกมนะเมื่อฮีโร่ของคุณได้รับเกราะนะครับจะได้รับพลังโจมตีเท่ากับเกราะที่ได้รับนั้นจนจบ turn นั้นนะครับเป็นการ์ด win condition สุดโหดของ Warrior นะครับหลังจากเล่นแล้วเนี่ยสามารถปั๊มเกราะบวกพลังแล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับใน turn ถัดไปเนื่องจากว่า Warrior เนี่ยมีการ์ดที่ช่วยปั๊มเกราะเนี่ยเยอะมากๆนะครับทั้งเวทมนต์ทั้งอาวุธหรือแม้กระทั่ง minion ก็ตามนะครับอีกทั้งยังสามารถ combo กับอาวุธของ Ignis ได้นะครับก็คือสามารถปั๊มอาวุธที่มีวายุพิโรธนะครับเมื่อเราปั๊มเกราะแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอา Attack ที่เยอะมากๆเนี่ยตีเขา2ครั้งนะครับก็นับว่าโหดมากๆเลยนะครับโอดินเนี่ยถูกใช้ในหลายๆ deck นะครับทั้ง Mid Range นะครับที่ใช้โอดินเนี่ยเป็น win condition เดียวนะครับหรือว่า deck control นะครับที่เน้นตั้งรับแล้วก็ให้โอดินเนี่ยเป็นหนึ่งใน win condition ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง deck ขุดค้นนะครับที่เป็น mechanic ใหม่ของส่วนเสริมนี้นะครับก็สามารถใช้โอดินได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในส่วนเสริมใหม่นี้นะครับยังมีการ์ดขุดค้นที่ให้ความสามารถให้เกราะด้วยนะครับโอดินเนี่ยเลยเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากๆนะครับในส่วนเสริมนี้นะครับก็อยู่อันดับ 10 นะครับของการจัดอันดับนี้เนาะอันดับ 9 นะครับเขาเตดนะครับตำนานหัวใจแห่ง deck Pure Paladin นะครับจากชุดปราสาทนาเทียเนาะจ่าย 7 ได้ 7-7 เลยนะครับหากใน deck ของคุณเนี่ยไม่มีการ์ดคลาสกลางเนาะจะเพิ่มเทียบเชิญระดับตำนานเนี่ย3ใบในมือคุณนะครับซึ่งที่ระดับตำนานเนี่ยนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ไล่2ค้นพบตำนาน1ใบนะครับแล้วก็ตำนานใบนั้นเนี่ยมีค่าไล่เป็น0เนาะ deck Pure Paladin เนาะถือว่าเป็น deck ที่เป็น meta ในปัจจุบันนะครับณวันที่พี่อัด deck เนี่ยนะครับ Pure Paladin ยังเป็น deck tier 1อยู่นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับเนื่องจากว่ามีพลังบุกที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีการ์ด buff ดีๆหลายๆใบนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ค่อนข้างยากด้วยนะครับเนื่องจากว่า minion ของเราส่วนมากเนี่ยมี โล่ศักดิ์สิทธิ์เนาะทำให้ต้องเคลียร์ 2 จังหวะนะครับ การเล่นช่วงต้นเกมเนี่ยจึงแข็งแกร่งมากๆนะครับ ส่วนท้ายเกมเนี่ยเขาเตะจะเป็นการ์ดที่เพิ่ม value หรือว่าหากำลังมาช่วยเสริม deck หรือว่าใช้ในการปิด damage ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เนื่องจากตัวเทียบเชิญระดับตำนานเนี่ยนะครับมีค่าร่ายเพียง2เนาะสามารถเล่นทั้งหมดเนี่ยได้ใน turn เดียวนะครับ แล้วก็ตัว minion ที่ Discover มาเนี่ยนะครับเป็นการ์ดที่เรียกว่า over ค่าร่ายมากๆนะครับร่าย 2 แต่ว่าอาจจะ Discover เจอค่าร่าย 9 ค่าร่าย 8 อย่างเงี้ยมาโถมบอร์ดค่อนข้างหนักมากๆนะครับเนาะ deck Pure Paladin เนี่ยเลยเป็น deck ที่น่ากลัวมากๆนะครับแล้วก็ตัว deck Pure Paladin เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างเสถียรมากนะครับเพราะว่ามีการ์ดอย่างตัวปฏิบัติตามระเบียบนะครับที่ทำให้กองของเราเนี่ยเรียงจากค่าร่ายมากเป็นค่าร่ายน้อยนะครับการหาการ์ดเขาเตะมาเล่นเนี่ยก็เลยหาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็การันตีที่จะทำให้เราเนี่ยจั่วการ์ดที่ค่าร่ายสูงนะครับที่มี Impact มากๆในช่วงท้ายเกมเนาะเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาเตะเนี่ยมายืนในอันดับ 9 ของ list นี้นะฮะอันดับที่ 8 ครับ ทีโรโบเรสนะครับนกฟินิกซ์อมตะจากชุด March of the Lich King นะครับจ่าย 4 ได้ 4-4 จู่โจมครับเสียงสุดท้ายจะอยู่ในโหมดจำศีลเนาะแต่ว่าถ้าเราไล่เวทมนต์ไฟเนี่ยทีโรโบเรจะลุกขึ้นมาต่อสู้อีกหนึ่งครั้งนะครับเรียกว่าหลังจาก buff มานะครับแล้วก็บวกกับในปัจจุบันเนี่ยมีเวทมนต์ไฟที่ค่อนข้างดีหลายใบนะครับ Warrior เนี่ยก็เลยใช้ทีโรโบเรเป็นการ์ดหลักนะครับเนาะแล้วก็ deck ที่น่าสนใจก็คือตัว Enraged Warrior นะครับที่ต้องเน้นคุมบอร์ดเป็นหลักนะครับทีโรโบเรเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการเอาชนะบอร์ดของ deck นี้นะครับ deck Enraged Warrior เนี่ยเป็น deck ที่แรงแล้วก็เก่งมากๆนะครับปัจจุบันก็เป็น deck tier 1เช่นกันนะครับสามารถเล่นได้ในทุกระดับของผู้เล่นเทสเลยนะครับระดับต้นระดับกลางหรือว่าระดับสูงเนี่ยก็ยังเล่นกันนะครับทีโรโบเลเนี่ยใน deck เนี่ยสามารถเก็บเป็นมือหนึ่งได้เลยนะครับเนาะหากเจอสาย control เนี่ยเราสามารถใช้ตัวผู้ไร้หน้ากำศึกนะครับในการ Copy นกฟินิกเนี่ยให้มี 2 ตัวได้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้คุมบอร์ดได้ดีมากๆนะครับใครที่เล่นตัวของ Enraged Warrior เนี่ยต้องเอาการ์ดอันดับ 8 ของเราไปใช้เลยนะครับทีโรเบเรสนะครับนกฟินิกซ์อมตะนั่นเอง อันดับที่ 7 นะครับ Astaroth Bloodsworn นะครับการ์ดตำนานกลางนะครับที่ดีที่สุดจากส่วนเสริม March of the Lich King นะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นการ์ดตำนานที่ดีที่สุดเช่นกันนะครับใบเดียวเนี่ยสามารถทำได้ทั้งยิง damage คุมบอร์ดนะครับเพิ่มเกราะนะครับแล้วก็เป็น burst damage ปิดเกมนะครับจากตัวการ์ดทั้ง 3 ร่างของ Astaroth นะครับถูกใช้ในหลาย ๆ deck มาก ๆ นะครับเนื่องจากตัวการ์ดเนี่ยยืดหยุ่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับอีกทั้งยังสามารถเป็น win condition ใน หลาย ๆ deck นะครับที่สามารถทำการ Copy หรือว่าเล่นแอ t ทลอได้หลาย ๆ ครั้ง เช่น Rogue หรือ Priest เป็นต้นนะครับเนาะอย่างตัว deck บุกสไตล์ midrange ตัวเพรก DK นะครับก็สามารถใช้แอสทรอเนี่ยมาเลือกใช้เติม damage ได้นะครับหรือเล็กเลโนต่าง ๆ เนี่ยนะครับที่จะต้องใส่การ์ดอย่างละใบเนี่ยแอสทรอก็เป็น1 choice ที่ดีมาก ๆ เพราะว่าเป็น good card ที่มีความแข็งแกร่งเช่นกันนะครับเนาะแอสทรอเนี่ยเป็นการ์ดที่ใช้แล้วค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะว่าเป็นคลาสกลางด้วยเนาะแล้วก็เก่งมากๆนะครับสามารถใช้ในหลาย ๆ deck ได้ด้วยนะครับเนาะใส่เกือบทุก deck เลยที่แล้วไม่ออกก็ใส่แอสทรอนะครับก็เป็นการ์ดที่ไม่แย่เลยนะครับหากใครมีก็รีบ craft รีบเอามาเล่นนะครับเพราะว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับอันดับ 7 ของเราครับแอสทรอบัตสวอน อันดับที่ 6 นะครับการ์ด Infinite the Magnitude นะครับการ์ดตำนานเพลงจาก Mage นะครับจากชุด Festival of Legends นะครับจ่าย 2 ค้นพบเวท 1 ใบนะครับแล้วก็การ์ดที่เราค้นพบเนี่ยจะมีค่าร่ายลดลง 1 นะครับแล้วก็มีความสามารถส่งท้ายนะครับก็คือถ้าเราเล่นใบนี้แล้ว mana เราหมดพอดีนะครับเราจะได้ตัว Infinite the Magnitude เนี่ยกลับขึ้นมือเมื่อจบ turn นะครับ turn หน้าก็สามารถใช้ได้อีกนะครับ Infinite the Magnitude นะครับเป็นการเพิ่ม value แบบ Ultimate เลยนะครับของ Mage นะครับสามารถเสกการ์ดมาเล่นได้เรื่อยๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถสู้กับ deck ที่เน้นเกมยาวได้ดีมากๆนะครับอีกทั้งการ์ดที่เราค้นพบเนี่ยยังมีค่าลดลง1เนาะสามารถค้นพบการ์ดพวก damage ต่างๆนะครับมารอ combo กับซิฟได้นะครับเนาะการ์ดใบนี้เป็นการ์ดเวทแล้วก็การ์ดที่เราหามาเนี่ยเป็นการ์ดแบบค้นพบนะครับเราสามารถเลือกการ์ดที่ตรงกับสถานการณ์นะครับมาแก้บอร์ดได้นะครับเรียกว่าใส่ตัว Infinite the Magnitude ใบเดียวเนี่ยก็เท่ากับว่าเราใส่การ์ด Mage ทั้ง deck มาใน deck เลยนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่มีความอรรถประโยชน์มากๆนะครับใน deck Mage นะครับเป็นทั้ง value นะครับ win condition แล้วก็การ์ดแก้สถานการณ์ต่างๆในใบเดียวนะครับใครที่เล่น Mage เนี่ยใบนี้เนี่ยต้องมีนะครับสำหรับอันดับ 6 ของเรานะครับ Infinite the Magnitude นั่นเอง อันดับที่ 5 แล้วนะครับอามันทูนะครับตำนานที่เก่งที่สุดของ Priest นะครับจากชุดไททันนะครับจ่าย 7 ได้ 30 เลยนะครับมีความสามารถไททันนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ความสามารถเนี่ยเราจะได้ค้นพบตำนานนะครับขึ้นมือ 1 ใบนะครับอามันทูเนี่ยถือว่าเป็น best card นะครับในคลาส Priest เลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะจัด deck อะไรนะครับ Control Mid Range หรือว่า Aggro นะครับอามันทูเนี่ยจะเป็น choice แรกๆนะครับที่จะถูกเลือกเข้ามาเติมใน deck เสมอนะครับเนื่องจากว่าพลังของไททันอามันทรูเนี่ยนะครับสามารถชนะทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเนาะมีทั้งรีมูฟ minion ฝั่งตรงข้ามนะครับสร้างบอร์ดหรือว่าทำการ snowball ในการ Copy minion นะครับเสริมความแข็งแกร่งให้เราได้เปรียบขึ้นไปอีกนะครับอีกทั้งเนี่ยยังมีความสามารถได้รับตำนานฟรี1ใบทุกๆครั้งที่เราใช้ความสามารถไททันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการเลือกแบบค้นพบนะครับก็เลือกมาให้ตรงสถานการณ์ได้นะครับนับว่าเป็นทุกๆอย่างของ Priest อีกหนึ่งใบเลยนะครับอีกทั้งนะครับ Priest เนี่ยยังมีการที่เล่นกับอามันทรูนะครับหลายครั้งมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอร์ดแห่งพลัง Synchronize นะครับเนาะหรือตัวโปรโตคอลกำเนิดนะครับที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถ Copy อามันทูไว้เล่นบนมือได้นะครับแค่เราเล่นอามันทูใบเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ปวดหัวมากๆแล้วนะครับนี่ถ้าเจอแบบกองทัพอามันทูเข้าไปเนี่ยรับรองว่าแบบปวดหัวแล้วแก้ยากมากๆนะครับถ้าเป็น deck ที่ไม่ได้มี value สูงจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถสู้อามันทูได้ อันดับที่ 4 นะครับ Reno Ranger เดียวดายนะครับการ์ดฮีโร่ใบแรกที่เป็นคลาสกลางนะจากชุด Showdown in the Badlands ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับจ่าย 8 คำรามสู้ศึกครับ ถ้า deck คุณไม่มีการ์ดซ้ำเนี่ยล้างสนามฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็จำกัดให้ศัตรูเนี่ยมีพื้นที่ 1 ช่องใน turn หน้านะครับ เป็นการ์ดหัวใจนะครับของ deck ประเภท Highlander นะครับเรโน่เนี่ยมีความสามารถล้างบอร์ดฝั่งตรงข้ามแบบล้างจริงๆนะครับ สามารถลบล้างได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอร์ดนะครับ สถานที่แล้วก็ประตูมิติต่างๆนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังกดดันฝั่งตรงข้ามให้เหลือเพียง 1 ช่องนะครับใน turn หน้านะครับทำให้การตอบโต้เราเนี่ยทำได้ยากมากๆนะครับ อีกทั้งการลงเรโน่นะครับสามารถลงได้ทั้งตอนที่เราเอาไว้แก้บอร์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อพลิกจากเสียเปรียบกลับมาได้เปรียบนะครับ หรือว่าโถมบอร์ดแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแก้บอร์ดเราได้ยากนะครับ หรือเอาไว้ลบ win condition ต่างๆ ของฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างเช่นตัววังวนเนเธอร์ของซาเกรัสนะครับรังมังกรไร้มนทินนะครับ เรียกว่าเป็นการ์ดฮีโร่ที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยนะครับ การจัด deck แบบการ์ดไม่ซ้ำเช่นกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย deck เรโน่เนี่ยมีหลาย ๆ deck มากเลยนะครับ ที่เก่งๆด้วยนะครับจะเป็นเรโน่ Druid นะครับเรโน่ Shaman เรโน่ Paladin นะครับ หรือจะเป็นคลาสที่ไม่มีการ์ดเสริม Highlander นะครับ ก็เรียกว่าหยิบเรโน่มาใช้กันแบบสนุกสนานเลยนะครับ อย่างเช่นตัวของWarlock นะครับ หรือว่า Death Knight 3แดงนะครับ ที่เอาเรโน่มาเสริมทัพนะครับ ปิดจุดอ่อนของตัวเองเนาะด้วยการที่เรโน่เนี่ยมีข้อดีขนาดนี้นะครับ ก็เรโน่เนี่ยจึงเป็นตำนานอีกหนึ่งใบที่น่า craft มากๆนะครับ ในส่วนเสริมนี้เนาะซาเกรัสนะครับผู้ทำลายล้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกว่า one card win condition ได้เช่นกันนะครับ การ์ดใบเดียวเนี่ยทำทุกอย่างให้ Warlock เลยนะครับ ทั้งความสามารถในการเคลียร์บอร์ดนะครับ ตั้งบอร์ดนะครับ อีกทั้งเจ้าประตูมิติหรือว่าวังวนแห่งเนเธอร์เนี่ยยังสามารถสร้างบอร์ดให้เราเนี่ยทุกๆ turn ด้วยนะครับ หากเรายิ่งใช้ความสามารถของไททันเนี่ยเสริมกำลังของอิมนะครับ เพิ่มเลือด2แล้วก็มียั่วยุเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ยากแล้วก็สู้เราได้ยากมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ turn หลังจากที่เราลงซาเกรัสมาเนี่ยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมาแก้ปัญหากับตัวอิมของเรานะครับทำให้เราเนี่ยเล่นการ์ดอื่นๆ หรือว่าทำอย่างอื่นได้สบายมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องบอร์ดอีกต่อไปนะครับซาเกรัสนะครับเลยถูกเลือกมาใช้ใน Warlock นะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะทั้งประเภท Mid Range แล้วก็ Control นะครับเป็นอีกหนึ่ง Win Condition ที่ดีมากๆสำหรับ Warlock นะครับถ้าเล่น Warlock เนี่ยยังไงก็ต้องมีครับใบนี้ครับซาเกรัสนั่นเองไพมัสนะครับการ์ดตำนานไททัน DK นะครับที่มีความสามารถค่อนข้างหลากหลายนะครับสร้างบอร์ดทำลายบอร์ดนะครับหรือว่าเสกการ์ดเวทมนต์ได้นะครับไพมัสที่ค่าไล่8เนี่ยอาจจะดูไม่เก่งเท่าอามันทรูหรือว่าซาเกรัสนะครับถ้าอ่านความสามารถของมันนะ แต่การที่ Primus เนี่ยอยู่ในคลาสของ DK เนี่ยแต่ไม่มีข้อจำกัดเรื่อง rune เนี่ยทำให้ Primus เนี่ยถูกเลือกมาใช้ในทุกๆ deck ของ DK นะครับอีกทั้งยังสามารถเสกการ์ดแบบข้าม rune ได้ด้วยข้ามสาย rune ได้ด้วยนะครับทำให้การ์ดเนี่ยที่เล่นเนี่ยค่อนข้างพลิกแพลงแล้วมี value สูงกว่าปกตินะครับอีกทั้งการ์ด Primus เนี่ยยังสามารถเพิ่มเลือดตัวเองนะครับได้เยอะมากๆจากความสามารถของ rune สีแดงนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามที่ถ้าไม่มีวิธีเคลียร์แบบพิเศษนะครับจะทำให้เคลียร์ได้ยากมากๆเนาะ Primus เนี่ยเป็นการ์ดไททันที่มีความสามารถทั้ง 3 แบบนะครับสามารถใช้ได้กว้างมากๆนะครับหลายสถานการณ์เนี่ยใช้ตัว Primus เนี่ยแก้ได้นะครับเลยทำให้ Primus เนี่ยเรียกว่ามีภาษีเหนือกว่าไททันอื่นๆอีก 2 ตัวนะครับหรือว่าจะเทียบกับตัวไททันในชุดการ์ดเดียวกันก็ได้นะครับอีกทั้งในส่วนเสริมใหม่นะครับคลาส Death Knight เนี่ยยังเป็นคลาสที่ได้การ์ดเสริมมาเยอะมากๆแล้วก็เป็นคลาสที่เก่งมากๆนะครับอย่างตัวเพลก DK เนาะที่มีพลังบุกที่หนักมากๆนะครับมีการ์ดเคลียร์บอร์ดนะครับแล้วก็ตั้งบอร์ดเก่งๆเยอะมากนะครับมี damage ค่อนข้างจัดนะครับแล้วก็แก้ทางเหล่า Highlander ได้ดีนะครับเนาะแล้วก็แก้ทางตัว deck ที่ต้องจั่วเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้นะครับทำให้ Primus เนี่ยเลยถูกใช้มากๆนะครับบ่อยมากกว่าตัวทั้งซาเกรัสนะครับแล้วก็ตัวของอามันฟลูใน patch นี้เนาะ อันดับหนึ่งนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากซิฟนะครับการ์ดตำนานสุดเก่งนะครับในปัจจุบันที่มีค่าไล่6นะครับแต่ว่ามีความสามารถในการบวกความเสียหายเวทมนต์แบบมหาศาลนะครับได้สูงสุดถึง8หน่วยเนาะสามารถเล่นกับการ์ดเวทมนต์ค่าไล่น้อยๆได้ดีนะครับรวมถึงน้ำมันงูที่ได้มาส่วนเสริมนี้ด้วยนะครับอีกทั้งนะครับตัวของเสริมจากการ์ดนี้นะครับยังเก่งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวของผลงานใฝ่รู้นะครับที่ช่วยในการเคลียร์บอร์ดขนาดใหญ่นะครับหลายตัวพร้อมกันได้นะครับปัญญาของนองแกนนอนนะครับที่สามารถทำให้ mage เนี่ยจั่วการ์ดค่าไล่ในราคาถูกนะครับบางทีเนี่ยจั่วฟรีเลยนะครับหรือว่าตัวพลังธาตุวิญญาณใจนะครับที่สามารถสร้างบอร์ดปรากฏดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ดีมากๆนะครับเนาะนอกจากนี้แล้วเนี่ยการ์ดเสริมอื่นๆเนี่ยยังค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับเพราะมีทั้งการ์ดเพิ่มเกราะนะครับเพิ่มบอร์ดเนาะนะครับแล้วก็สามารถเคลียร์บอร์ดได้เก่งด้วยนะครับ Rainbow Mage เนี่ยเลยเป็น deck tier 1ใน tier 1ทีหนึ่งนะครับงงไหมคือเรียกว่าเป็น best deck คือ deck ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับเพราะว่าความครบเครื่องของมันนะครับแล้วก็สามารถรับมือได้ทุกๆ deck นะครับไม่ว่าจะเป็น Aggro Midrange Control เนี่ยนะครับแล้วก็เป็น deck ที่ไม่มี matchup ที่เสียเปรียบหนักๆเลยนะครับเนาะถ้าเล่นเก่งๆเนี่ยนะครับสามารถทำ win rate ได้เป็น 100% เลยนะครับแล้วก็ในการไต่ rank แบบ High Legend เนี่ยนะครับก็ pro player ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือก Sif Mage นะครับเป็น deck คู่ใจนะครับในการไต่ rank ระดับสูงเนาะนะครับก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถ craft มาเล่นได้นะครับ Sif Mage นี่เก่งจริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 10 อันดับตำนานหน้า craft นะครับ หวังว่าการจัดอันดับครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยมือใหม่ในการตัดสินใจ craft deck ของทุกๆคนนะครับ หากว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อันนี้ผมขอร้องจากใจจริงเลยนะครับ ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ใช้เวลาทำค่อนข้างสูงนะครับ อย่างต่ำๆก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ตัวคอนเทนต์แบบนี้มานะครับ หากขาดแรงสนับสนุนแล้วเนี่ยนะครับ ก็การที่จะทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันยากจริงๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้ามากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอนเทนต์หน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ